หญิงสาวตั้งท้องลูกเสือดำตัวน้อยและกำลังจะคลอดในไม่ช้าแต่เธอไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กเพราะตอนนั้นเธอเพิ่งข้ามมิติเข้ามาในเครื่องประดับไม่เพียงแต่กลายเป็นหนูขาวตัวเล็กยังถูกบังคับให้ผูกมัดกับระบบให้กำเนิดบุตรถ้าไม่ตั้งครรภ์ภายในหนึ่งชั่วโมงเธอจะตายแต่บริเวณนั้นมีเพียงชายที่บาดเจ็บสาหัสดังนั้นราชินีจึงใช้เขาแล้วหนีไปโดยไม่รู้ว่าเมื่อเธอจากไปเครื่องมือตั้งครรภ์คนนั้นกลายเป็นเสือดำตัวหนึ่งบาดแผลทั่วร่างก็หายอย่างรวดเร็วเขาตามหญิงสาวไปและจู่โจมคาบหนูตัวนั้นไปเดิมทีแค่อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเธอไม่คาดว่าเขาจะได้กลิ่นดอกไม้ไฟจากตัวเธอผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องลูกของเขาเสือดำตกใจมากเพราะเผ่าพันธุ์เสือดำจริงๆของเขามีพรสวรรค์สูงเกินไปไม่มีตัวเมียตัวใดตั้งท้องลูกของเขาได้และเขากลายเป็นพ่อแบบนี้จะไม่ดีใจได้ยังไงจึงตัดสินใจคาบตัวเมียกลับเผ่าเพื่อเป็นคู่ครองแต่ซูรานไม่รู้จักเสือดำที่โผล่มาเฉยๆตัวนี้เลยและไม่รู้ความคิดในใจของเขาคิดว่าเขาคาบเธอไปเพื่อกินเธอด้วยความตกใจท้องของเธอก็ปวดตุบๆถึงเวลาคลอดแล้วที่แท้ตัวเมียเผ่าซูมีระยะตั้งครรภ์เพียงสามสิบวันแม้จะพยายามคลอดจนหมดแรงและสลบไปแต่เมื่อเธอตื่นขึ้นอีกครั้งพบว่าเจ๋งสุดๆเสือดำของเธอและลูกของเธอหายไปหมดระบบบอกเธอว่าลูกที่เธอคลอดเป็นเสือดำจริงๆตอนนั้นเธอถึงเข้าใจที่แท้เสือดำคือชายที่บาดเจ็บวันนั้นดังนั้นตอนนี้พ่อของลูกทิ้งเธอไว้และหนีไปพร้อมลูกซูรานโกรธจัดสาบานว่าจะต้องตามหาเสือดำให้เจอชำแหละเขาออกเป็นแปดชิ้นแล้วชิงลูกคืนแต่ไม่นึกว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วขนาดนี้ซูรานเพิ่งข้ามมิติมาถึงเผ่าตงชวีเธอเดินเข้าสู่ถนนที่คึกคักพบกลุ่มคนกำลังมุงดูอะไรบางอย่างจึงเดินเข้าไปดูด้วยความอยากรู้ทันใดนั้นรู้สึกมืดลงตรงหน้ามีอะไรบางอย่างเกาะอยู่บนหน้าเธอ เสียงร้องตื่นเต้นของเด็กดังขึ้นบนหน้าเธอซูรานเกือบจะโมโหแต่รู้สึกว่าเสียงนี้คุ้นเคยอย่างประหลาดจึงชะงักไปยกมือทั้งสองดึงสิ่งนั้นลงจากหน้าพบว่าเป็นเสือดำตัวเล็กกลมดิกดวงตาสีทองสวยงามเป็นพิเศษตอนนั้นชายคนหนึ่งรีบวิ่งมาอ้างว่าเสือตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ของร้านขอให้คืนให้แต่เจ้าตัวเล็กกลับเกาะซูรานแน่นทำท่าจะโกหกไม่ยอมปล่อยมือเด็ดขาดซูรานจับขนนุ่มลื่นของเสือดำตัวเล็กเบาๆรู้ว่าเขาถูกลักพาตัวไปร้านสัตว์เลี้ยงจึงช่วยเจ้าตัวเล็กออกมาและพากลับไปที่โรงเตี๊ยมที่เธอพักเจ้าตัวเล็กยังไม่ยอมออกจากอ้อมกอดซูรานยิ้มเจ้าตัวเล็กนี่ติดคนจริงๆอาบน้ำหอมๆให้หน่อยดีไหมเสือดำตัวเล็กมองเธอมั่นใจว่าเธอจะไม่ทิ้งเขาจึงค่อยๆปล่อยกรงเล็บ เสียงเด็กๆทำให้ใจคนอ่อนยวบซูรานหยิบอ่างปลาเล็กจากพื้นที่ระบบใช้วิชาไฟทำให้น้ำเย็นร้อนขึ้นและให้เสือดำตัวเล็กเข้าไปเสือดำตัวเล็กคำรามแล้วกระโดดลงน้ำน้ำกระเซ็นไปทั่วซูรานหัวเราะออกมาคนกับลูกเสือกำลังเล่นสนุกแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ชั้นล่างของโรงเตี๊ยมชายลึกลับคนหนึ่งยืนอยู่นิ่งจ้องมองทิศทางของพวกเขานานมากซูรานอาบน้ำให้เสือดำตัวเล็กเสร็จและให้อาหารเด็กจากรางวัลระบบเสือดำตัวเล็กกินเสร็จก็หลับปุ๋ยซูรานเห็นเขานอนหงายสี่ขาคว่ำบนเตียงไม่มีความระวังเลยสักนิดใบหน้าเผยรอยยิ้มอ่อนโยนเจ้าตัวเล็กต่อไปอยู่กับฉันดีไหม ซูรานยังไม่รู้ว่านี่คือลูกของเธอเพราะทวีปตงชวีกับที่เธอคลอดลูกในป่าสัตว์นั้นอยู่ห่างกันมากและการเดินทางเต็มไปด้วยอันตรายเครื่องมือส่งตัวที่มีระบบสามารถไปถึงได้ในพริบตาแต่เสือดำตัวใหญ่ที่พาลูกเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเร็วขนาดนี้ลูบหัวกลมๆของเสือดำตัวเล็กเธอนึกถึงลูกคนแรกของตัวเองหัวใจรู้สึกหดหู่เล็กน้อยระบบให้กำเนิดของซูรานกำลังอัปเกรดไม่สามารถให้คำแนะนำใดๆตอนนั้นมีคนส่งข่าวมาครอบครัวของเสือดำตัวเล็กตามหามาเจอซูรานรู้สึกไม่เต็มใจทันทีเธอเปิดหน้าต่างมองลงไปเสือดำตัวใหญ่เท่าช้างยืนอยู่ในลานเล็กของตึกดวงตาสีทองจ้องเธอเขม็งซูรานตกใจ ถ้าไม่ใช่เพราะตัวมันใหญ่เกินไปและเวลาไม่ตรงกันซูรานเกือบคิดว่านี่คือเสือดำตัวนั้นเธอถามเจ้าเป็นอะไรกับเสือดำตัวเล็กเสือดำตัวใหญ่ตอบสั้นๆสองคำล้างแค้นพ่อแท้ๆมาถึงแล้ว ต่อให้ไม่เต็มใจก็ต้องคืนให้เขาจึงอุ้มเสือดำตัวเล็กออกไปเห็นเจ้าตัวเล็กนอนหลับอยู่ในอ้อมกอดไม่ได้รับบาดเจ็บเสือดำถึงสงบลงค่อยๆก้มหัวส่งสัญญาณให้ซูรานวางเสือดำตัวเล็กบนหัวเขาแต่ซูรานกลับเผลอ ลูบหัวใหญ่ของเขาครั้งหนึ่งเสือดำชะงักค้างมองเธอนิ่งเงียบซูรานหัวเราะเก้อเก้อฮ่าฮ่าสัมผัสดีจริงๆดีกว่าลูกชายเจ้าเสียอีกเสือดำอ้าปากคาบเสือดำตัวเล็กจากอ้อมกอดเธอแล้วคายถุงเงินอุ้มๆออกมาโยนให้เธอก่อนจะพาลูกจากไปซูรานเปิดถุงเงินพบว่ามีเหรียญทองหลายร้อยเหรียญคิดว่านี่เป็นของขวัญขอบคุณ แต่ไม่รู้ว่านี่คือการเลี้ยงดูที่เสือดำให้คู่ครองในทวีปสัตว์ เพราะตัวเมียอ่อนแอโดยกำเนิดจึงต้องได้รับการปกป้องและเลี้ยงดูจากตัวผู้แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน การเลี้ยงดูก็ขาดไม่ได้นี่คือการให้ตัวเมียคลอดลูกให้ตัวผู้ต้องจ่ายตลอดชีวิตเสือดำพาเจ้าตัวเล็กหันหลังหันกลับมามองซูรานอีกครั้งก่อนเดินต่อไม่กี่วันต่อมา ซูรานใช้เงินจากถุงนั้นและรางวัลระบบเหมาโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง วันเปิดร้านเสือดำตัวเล็กปรากฏตัวอีกเจ้าตัวเล็กเกาะหน้าต่างฝั่งตรงข้ามมองไปที่ประตูโรงเตี๊ยมด้วยท่าทางน้อยใจทักทายแขกอย่างซูรานเสือดำตัวเล็กคำรามเรียกซูรานซูรานได้ยิน จึงโยนเนื้อแห้งจากรางวัลระบบเข้าไปในหน้าต่างที่เสือดำตัวเล็กอยู่มือใหญ่ที่ชัดเจนจับได้ง่ายดายเสือดำตัวเล็กและซูรานไม่เห็นหน้าคนจริงจึงยิ้มให้เสือดำตัวเล็กรอฉันทำงานเสร็จจะไปเล่นกับเจ้า พูดจบก็หันหลังเดินไปเสือดำตัวเล็กหูตกทันทีด้วยความผิดหวังเสือดำข้างๆอุ้มเขาเข้าอ้อมกอดเขาไม่รู้จักเจ้าต่อไปอย่าแอบมาอีกเสือดำตัวเล็กขดตัวในอ้อมกอดด้วยความน้อยใจหูตกสนิท จนกว่าซูรานจะทำงานเสร็จถึงนึกได้ว่าลืมเสือดำตัวเล็กรีบวิ่งไปที่โรงน้ำชาฝั่งตรงข้ามเพิ่งถึงชั้นสองก็เห็นชายคนหนึ่งยืนที่ประตูวินาทีนั้นเธอชะงักตาค้างชายผมยาวสีดำยาวถึงเอวดวงตายาวสีทองเฉียงขึ้นสายตาลึกซึ้งน่าหลงไหลแต่ตอนนี้ริมฝีปากเม้มเป็นเส้นตรงแสดงว่าเขาอารมณ์ไม่ดีนักสมองของซูรานว่างเปล่าชั่วขณะแล้วพูดว่าอืมขอทางหน่อยชายคนนั้นเห็นเธอมองเหมือนคนแปลกหน้าขมวดคิ้วแน่นเจ้าไม่จำข้าได้ซูรานนึก แล้วส่ายหน้าชายหล่อขนาดนี้ถ้าเคยเจอเธอไม่มีวันลืมขอโทษคุณอาจจำผิดคนฉันมีธุระขอตัวก่อนพูดจบซูรานเดินเลี่ยงเขาไปหาเสือดำตัวเล็กเสือดำตัวเล็กได้ยินเสียงเธอลุกพรวดด้วยความตื่นเต้นหางส่ายไปมาด้วยความดีใจสนุกขนาดนั้นเลยเหรอซูรานอุ้มเขาดวงตายิ้มหยีความเหนื่อยล้าจากวันนี้หายไปเสือดำตัวเล็กเกาะในอ้อมกอดเลียนิ้วเธอด้วยความเอ็นดูพยายามเอาใจอย่างชัดเจนชายที่ยืนข้างหลังมองเธอกับเสือดำตัวเล็กบอกว่าเขาชื่อเผย อย่างชื่อเล่นเสี่ยวห้าวซูรานหันมองชายที่เจอหน้าบันไดคุณฉันคือพ่อของเขาเผยเสวียนชายคนนั้นเดินมาข้างเธอ บอกเสือดำตัวเล็กว่าเราควรกลับแล้วเสือดำตัวเล็กไม่ยอมจากซูราน ซูรานลูบหัวกลมๆของเขากลับกับพ่อเจ้าไปเถอะไว้เจอกันใหม่เราอยู่ที่ถนนหวังโซ่เบอร์หนึ่งเผยเสวียนบอกที่อยู่ยื่นมือรับเสือดำตัวเล็กจากเธอเพราะเจ้าตัวเล็กเกาะซูรานนั่นจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะสัมผัสจุดที่นุ่มนวลใบหน้าซูรานแดงก่ำทันทีเผยเสวียนก็เขินเล็กน้อยแต่ปกปิดได้เร็วเขาตอบอย่างสงบถ้าอยากเจอเขามาได้ตลอดซูรานยิ้มตอบโอเคเผยเสวียนรู้ว่าเธอคงตอบไปงั้นๆคิดสักพัก เสริมว่าทุกวันที่หนึ่งมาเล่นกับเขาวันหนึ่งฉันให้สิบเหรียญทองซูรานทำหน้าไม่พอใจ ถ้าคิดว่าน้อยบอกราคามาเองไม่ไม่ต้องให้เหรียญทองซูรานมองเสือดำตัวเล็กที่จ้องเธอตาเป็นประกายฉันไปเล่นกับเขาได้ถ้าฉันว่างนะ ตกลงเผยเสวียนอุ้มเสือดำตัวเล็กจะไปหันกลับมาเตือนพรุ่งนี้คือวันที่หนึ่งเราอยู่ถนนหวังโซ่เบอร์หนึ่งซูรานอึ้ง แต่เมื่อรับปากแล้วเธอจะไม่ผิดนัด วันรุ่งขึ้นซูรานไปที่นั่นคนของเผยเสวียนรอรับที่ปากทางที่นี่คือย่านขุนนางคนธรรมดาเข้าไม่ได้ซูรานเพิ่งลงจากรถก็ถูกเงาดำพุ่งเข้าหาเกือบล้ม ซูรานอุ้มเขาเสี่ยวห้าวเจ้ารู้ได้ยังไงว่าฉันมาเผยเสวียนตามมามองซูรานจมูกของมันดีชายคนนั้นชวนซูรานเข้าไปพาเธอชมคฤหาสน์ซูรานตื่นตะลึงกับสวนอันหรูหราที่อยู่นี่ใหญ่เกินไปแล้วที่นี่มีแค่คุณกับเสี่ยวห้าวอยู่เหรอชายคนนั้นพยักหน้าซูรานมองเสี่ยวห้าวในอ้อมกอดเจ้าตัวเล็กตั้งแต่พุ่งเข้ามาก็เชื่อฟังไม่มีทีท่าจะลงเลยถ้าอยากอยู่ที่นี่ก็ได้ห้องว่างเยอะ เผยเสวียนพูดจบเดินไปข้างหน้าราวกับกลัวคำตอบของซูรานแต่ซูรานปฏิเสธชัดเจนโรงเตี๊ยมของฉันไม่ขาดที่พักอ้อภรรยาคุณล่ะ เผยเสวียนหยุดเดินหันมองเธอซูรานเห็นสายตาเขาซับซ้อนถามด้วยความสงสัยทำไมล่ะเมื่อตัวผู้มีลูกตัวเมียที่คลอดให้คือภรรยาของเขาเว้นแต่ฝ่ายนั้นตายหรือบอกชัดเจนว่าไม่ต้องการเขาเป็นสามีมิเช่นนั้นเขาจะมีภรรยาคนที่สองไม่ได้ตลอดชีวิตซูรานตกใจมีกฎนี้ด้วยเหรอแล้วเธอก็หยุดพูด เธอให้กำเนิดลูกสามรังให้ตัวผู้สามตัวนั่นหมายความว่าเธอมีสามีสามคนแล้วเดียว หลังคลอดเธอจะอยู่ในสภาพตายหลอกพวกเขาคงคิดว่าเธอตายแล้วถ้าตายแล้วพวกเขาคงไม่ยึดติดกับต้นไม้ป่าอย่างเธอคิดถึงจุดนี้ ซูรานรู้สึกโล่งใจระบบตั้งค่าให้เธอตายหลอกช่วยลดปัญหาได้เยอะเห็นเธอเงียบเผยเสวียนถามเธอเป็นอะไรซูรานได้สติไม่มีอะไรแล้วแม่ของเสี่ยวห้าวล่ะเผยเสวียนมองเธอไม่ตอบราวกับโกรธเล็กน้อยหันหน้าเดินต่อ เสี่ยวห้าวคำรามอุ้มคอเขาทำตัวน่ารักสุดๆเผยเสวียนไม่เคยได้รับการปฏิบัติแบบนี้ได้ยินเสียงออดอ้อนของเสี่ยวห้าวตอบด้วยความงอนแม่มันตายแล้วสุรานขอโทษอย่างเก้อเก้อไม่เป็นไรเขาคงไม่สนใจเผยเสวียนพาเธอมาถึงหน้าผาต้องปีนหน้าผาขึ้นไปถึงคฤหาสน์บนเขาเผยเสวียนให้สุรานกระโดดขึ้นฝ่ามือเขาอยากพาเธอขึ้นไป ฝ่ามืออุ่นร้อน ทำให้ร่างเธอรู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตอืมพรสวรรค์ของนายเป็นยังไงคำถามนี้ไม่ได้ผ่านสมองเป็นสัญชาตญาณของร่างกายระบบให้กำเนิดผลักดันให้เธอมีลูกตลอดเมื่อเจอตัวผู้ที่เหมาะสมร่างกายจะเข้าสู่โหมดทำงานเองพรสวรรค์บัลหลิงจิ้งบัลหลิงจิ้งคืออะไรสุรานเพิ่งได้ยินครั้งแรกบัลหลิงจิ้ง พรสวรรค์ไม่ใช่มีแค่เทียนตี้เสวียนหวงหลานละวี่หง เรอเผยเสวียนอธิบายหลังจากเทียนจิ้งคือหลิงจิ้งบัลหลิงจิ้งคือหลิงจิ้งขั้นต้นดวงตาของสุรานสว่างวาบโอ้โห แล้วทำไมต้องไปหาตัวผู้ที่โรงเรียนสัตเทเวคนตรงหน้านี่เหมาะสมสุดๆไม่ใช่เหรอและยังเป็นหลิงจิ้งที่สูงกว่าเทียนจิ้งแต่ตอนนั้นเสียงเย็นชาของระบบดังขึ้นคำเตือน host ระบบให้กำเนิดของพันซูยังไม่พัฒนาถึงหลิงจิ้งไม่สามารถข้ามไปให้กำเนิดได้ตัวผู้ตรงหน้าคุณยังมีลูกกับ host ไม่ได้เก็บไว้เป็นตัวสำรอง หาตัวผู้พันซูต่อไปความตื่นเต้นของเธอถูกดับลง แต่ตั้งแต่เข้าทวีปตงชวีระบบอยู่ในโหมดอัปเกรดใช้ไม่ได้ ตอนนี้กลับมาแล้วพร้อมข่าวดี ร้านระบบมีสินค้าใหม่ยาสำรองที่เพิ่มพรสวรรค์ของเด็กวัยศูนย์ถึงหนึ่งปีแบบสุ่มใช้ได้สูงสุดสามครั้งต้องการแค่หนึ่งคะแนนสุราแลกยามาทันทีหนึ่ง เม็ดเมื่อสติกลับจากระบบพบว่าตัวเองอยู่ในอ้อมกอดของเผยเสวียนตอนนี้ทั้งคู่อยู่บนเขาแล้ว เสี่ยวห้าวนอนหลับในอ้อมกอดเผยเสวียนก้มมองขอโทษที่เสียมารยาทไม่เป็นไรใครให้พรสวรรค์ฉันมันแย่ความสามารถก็แย่ สุรานพูด มองเสี่ยวห้าวในอ้อมกอดด้วยสายตาอ่อนโยนฉันมีของขวัญให้เขาไม่รู้คุณจะยอมไหม เขาชอบก็พอ เผยเสวียนไม่ขัดสุรานเสริมเป็นของกินเผยเสวียนยังพยักหน้าแต่เมื่อรู้ว่าเป็นยาเพิ่มพรสวรรค์เขาตกใจในพันสู่ไม่เคยได้ยินว่ามียาเพิ่มระดับพรสวรรค์และเขาเต็มใจให้ยาล้ำค่านี้แก่ลูก ขณะที่เสี่ยวห้าวนอนงัวเงียพ่อของเขายัดยาใส่ปากทันใดนั้นแสงเจิดจ้าพุ่งออกจากร่างรู้ว่านี่คือการเลื่อนขั้นสุรานไม่กังวลรอผลแต่เผยเสวียนตื่นเต้นมากเขามีแค่หลักฐานนี้ยิ่งพรสวรรค์ของพันสูสูงยิ่งมีลูกยาก เผยเสวียนมองซูรานและเขาไม่แน่ว่าจะยอมมีลูกคนที่สองนึกถึงเจ็ดเดือนก่อนในป่าสัตว์เผยเสวียนเลียเสือดำตัวเล็กที่เพิ่งเกิดด้วยความกระวนกระวายจนสะอาดจึงหันไปซูรานเดินไปแต่พบว่าเธอไม่ใช่สลบแต่ตายแล้วทำไมถึงตาย การคลอดลูกอันตรายขนาดนี้เลยเหรอซูรานนอนนิ่งเขาเลียใบหน้าเธอเบาๆคอเรียวของเธอนิ้วที่เขียวจากจิกยาด้วยความอ่อนโยนอยากปลุกเธอแต่ซูรานไม่ขยับภัยพิบัติแห่งการรวมตัวใกล้เสร็จสมบูรณ์ฟ้าร้องดังราวกับสัญญาณมรณะที่อาจผ่าลงมาได้ทุกเมื่อนี่คือภัยพิบัติสุดท้ายที่เขาจะเปลี่ยนจากสัตว์ปฐมเป็นสัตว์วิญญาณเก้าสิบเก้าครั้งก่อนผ่านมาได้จะล้มเหลวในครั้งสุดท้ายไม่ได้เผยเสวียนก้มบอกหญิงสาวบนพื้นรอฉันที่นี่แป๊บ ผ่านภัยพิบัติแล้วฉันจะกลับมาฉันจะหาทางช่วยเจ้าให้ได้แม้ต้องแลกกับเทพแห่งกฎมรณะเขาใช้ฟ้าผ่าตั้งขอบเขตปกป้องสุรานคาบเสือดำตัวเล็กที่เพิ่งเกิดเขาต้องการความอบอุ่นเพื่อรอดมิฉะนั้นอาจไม่รอดแต่เขาไม่นึกว่าเมื่อกลับจากภัยพิบัติถ้ำว่างเปล่า เหลือเพียงเหรียญทองบนพื้นคิดว่าเป็นสิ่งที่เธอทิ้งไว้หลังตายเขาเสียใจมาก โดยไม่รู้ว่าสุรานจากไปแล้วและเหรียญทองนี้เป็นของสัตว์อสูรที่ทำลายขอบเขตเขาไม่เคยคิดว่าหญิงสาวยังมีชีวิตตอนนี้ฟ้าผ่าบนร่างเสี่ยวห้าวค่อยๆจางลงเผยเสวียนตกใจมากพรสวรรค์ของลูกจากขั้นเสวียนเพิ่มเป็นขั้นตีสุรานเห็นผลแลกยาอีกสองเม็ดทันทีเผยเสวียนห้ามไว้ลูกสัตว์ในวัยหนึ่งขวบกินได้สูงสุดสามเม็ดมากกว่านั้นไร้ประโยชน์เผยเสวียนกล่าวอย่างจริงจัง ฉันติดหนี้บุญคุณเจ้ามาแล้วให้ยาอีกสองเม็ดแก่เสือดำตัวเล็กสุรานยิ้มไม่ต้องขอบคุณจริงๆแล้วฉันก็มีลูกเสือดำตัวหนึ่งแต่ไม่เคยเจอเขา คงเพราะเขาเหมือนเสี่ยวห้าวฉันเลยคิดถึงลูกผ่านเขาสายตาเผยเสวียนลึกซึ้งขึ้นกลายเป็นความสงสัยหนักหน่วงเขาอยากถามให้ชัดแต่กลัวเสียใจไม่กล้าเปิดเผยพรสวรรค์ของเสี่ยวห้าวหยุดที่ขั้นเทียนฟ้าผ่าพัฒนาเป็นฟ้าผ่าสีม่วงทองพลังของฟ้าผ่าสีม่วงทองอย่างน้อยสิบเท่าของฟ้าผ่าธรรมดาเผยเสวียนดีใจมาก คารวะสุรานอย่างนอบน้อมพร้อมรับใช้ทุกเมื่อ สุรานยิ้มไม่ต้องเกรงใจแต่ต่อไปอาจต้องรบกวนนายบ้างในใจเธอเสริมเงียบๆรบกวนนายมีลูกกับฉันสุรานมองเขายิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าเขาเหมาะสมเผยเสวียนรับปากทันทีเสี่ยวห้าวใช้พลังมากจากการเลื่อนขั้นจึงหลับสนิทเที่ยงวันเผยเสวียนจัดอาหารเลิศรสต้อนรับสุราน เกือบร้อยจาน ทำให้สุรานรู้สึกเกรงใจเผยเสวียนมองสุรานกินจดจำรสนิยมของเธอเงียบๆนี่คือเหตุผลที่ทำอาหารมากขนาดนี้เพื่อดูว่าเธอชอบอะไร ตอนนั้นมีแขกมาเยือนเผยเสวียนจากไปชั่วครู่สุรานคุยกับสาวใช้ข้างๆรู้ว่าเผ่าพันธุ์เสือดำจริงๆเหลือเพียงเผยเสวียนที่เป็นสายเลือดบริสุทธิ์และเขาเป็นหัวหน้าเผ่าการที่เผยเสวียนเกิดมาได้เพราะหัวหน้าเผ่าเก่าแลกด้วยชีวิตใช้ชีวิตที่เหลือและเลือดราชันเส้นไหว้เทพแห่งกฎชีวิตจึงได้ลูกหลานสุรานตกใจ ราคานี้สูงเกินไปแล้วการมีลูกยากขนาดนั้นเลยเหรอเธอถามต่อ แล้วเสี่ยวห้าวก็ขอแบบนี้มาเหรอสาวใช้ตอบอย่างภูมิใจไม่ใช่สินายน้อย หัวหน้านำกลับมาจากป่าสัตว์เมื่อครึ่งปีก่อน ไม่ใช่ลูกผสม แต่เป็นเสือดำจริงๆแท้ ซูรานอึ้งครึ่งปีก่อนป่าสัตว์ บังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ เธอเรียกระบบเสี่ยวใหม่ ฉันถามหน่อย เสี่ยวห้าวคือลูกคนแรกของฉันใช่ไหม ถามออกไปหัวใจเธอเต้นแรง ใช่ซูรานทำซาลาเปาเปาหล่นลงโต๊ะ ไม่แปลกใจที่เผยเสวียนถามคำถามนั้นในโรงน้ำชา เธอไม่เคยเห็นหน้าเขาจริงๆ ตอนนั้นเขาดำมืดไปทั้งตัว ถูกต้องกว่าคือครึ่งบนเละเป็นเนื้อ ถ้าไม่ใช่เพื่อตั้งครรภ์ให้ทันช่วยชีวิต เธอไม่มีทางทำกับเขา แต่เขามีพรสวรรค์บัลหลิงจิ้งไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมีลูกกับฉันได้ ตอนนั้นเขาบาดเจ็บจากภัยพิบัติ พลังถูกกดไว้ที่ขั้นเสวียน ดังนั้นโฮสถึงคลอดลูกขั้นเสวียนได้ หลังผ่านภัยพิบัติเขาพัฒนาเป็นบัลหลิงจิ้ง ซูรานพูดไม่ออก ที่แท้ฉันฉวยโอกาสตอนนั้น ถ้าตอนนั้นเขาคือบัลหลิงจิ้ง คงตั้งครรภ์ในหนึ่งชั่วโมงไม่ได้ และคงไม่มีชีวิตรอด เธอเปิดร้านระบบดูอีกครั้ง เพิ่งสังเกตว่า ยาเพิ่มพรสวรรค์ใช้ได้แค่กับตัวเองและลูกแท้ๆ จึงแลกได้ด้วยแค่หนึ่งคะแนนที่แท้ไม่ใช่แค่เหมือน แต่คือลูกของเธอจริงๆ ไม่แปลกที่เขาจะสนิทกับเธอขนาดนั้น เผยเสวียนต้องรู้และจำเธอได้นานแล้ว แต่ทำไมไม่บอกเธอ หรือกลัวเธอแย่งลูก สุรานไม่สนใจอาหาร กลับไปห้องที่เสี่ยวห้าวนอน อุ้มเสี่ยวห้าวที่หลับปุ๋ยขึ้นจูบ และวินาทีต่อมา เก็บเขาเข้าไปในพื้นที่ระบบ เป็นที่ที่ระบบจัดให้เก็บลูก ตอนนี้ใช้ได้พอดี จากนั้นกลายเป็นหนูขาว เปิดแผนที่ระบบ วิ่งหนีไปตามมุมกำแพงเปลี่ยว ในเมื่อเขาขโมยลูกไปได้ ฉันก็ทำให้เขารู้สึกถึงการสูญเสียลูกได้ เมื่อเผยเสวียนจัดการแขกเสร็จกลับมาหาสุราน พบว่าทั้งหญิงสาวและลูกหายไป หรือเธอพาลูกหนี แต่คฤหาสน์ของเขาไม่มีจุดบอดป้องกัน ถ้าเสี่ยวห้าวออกไปเขาจะรู้ทันที หรือมีคนลักพาตัวทั้งคู่ไป คิดถึงจุดนี้สีหน้าเผยเสวียนมืดลง คนที่ลักพาตัวได้เงียบๆใต้จมูกเขา ในเมืองหลวงมีเพียงคนเดียวที่ทำได้ คือราชันสัตว์จือฉี เขามีพลังบัลหลิงจิ้ง แต่ราชันสัตว์อยู่ที่จุดสูงสุดของหลิงจิ้ง เผยเสวียนออกเดินทางไปวังราชันสัตว์ทันที โดยไม่รู้ว่าทั้งสองที่เขากังวล ตอนนี้กำลังสนุกสุดเหวี่ยง เสือดำตัวเล็กที่อัปเกรดสำเร็จ ไม่เพียงตัวใหญ่ขึ้น ยังพูดได้ด้วย เสี่ยวห้าวตื่นมาเห็นแม่พาเขาออกมาเล่น ดีใจจนหมอบลง แม่ขี่หลังผมได้เลย ผมจะพาไปที่สนุกสนุก ได้สิลูกฉันนี่ช่างรู้เรื่อง สุรานปีนขึ้นหลังเสี่ยวห้าว ตบหัวกลมๆของเขาออกเดินทาง คำพูดเพิ่งจบ เสี่ยวห้าวพุ่งออกไปราวสายฟ้า แม่ลูกบินโฉบไปบนท้องฟ้า เร็วจนซูรานลืมตาไม่ลง สุดท้ายเสี่ยวห้าวหยุดที่สวนป่าไหหยวนของราชันสัตว์ พ่อเคยพาเขามาอาบน้ำที่นี่บ่อยๆ ซูรานมองรอบๆด้วยความระวัง ที่นี่คือเขตของราชันสัตว์ใช่ไหม เธอไม่อยากยุ่งวุ่นวาย กำลังจะชวนลูกเปลี่ยนที่ เจ้าตัวเล็กกระโจนลงน้ำ แล้วเล่นอย่างสนุกสนาน เห็นเขาเล่นอย่างมีความสุข ซูรานคิดว่าคงไปไหนไม่ได้ชั่วครู่ จึงเปิดแผนที่ระบบ ดูว่ามีคนรอบๆ หรือไม่ แต่เมื่อเห็นเธอชะงัก ร่างกายแข็งทื่อมือเท้าชา หลังเธอไม่ถึงสามเมตร มีคนยืนอยู่ รูปร่างสูงเพรียว สวมชุดอาบน้ำ ใบหน้าหล่อเหลา ถ้าไม่เห็นหน้าอกที่บ่งบอกว่าเป็นชาย เธอคงคิดว่าเป็นหญิงสาวสูงสวย ดวงตาสีม่วงจ้องเธอเขม็งทำให้สุรานเหงื่อท่วม แผนที่ระบบมีแค่เธอเห็น เขาจึงไม่รู้ว่าเธอพบเขาแล้ว สุรานกลั้นความกลัว กระโดดลงน้ำว่ายไปหาเสี่ยวห้าวอย่างเร็ว จะเก็บเขาเข้าพื้นที่แล้วหนี แต่ไม่คาดว่าเผยเสวียนตกลงมาจากฟ้า เขาดมกลิ่นของสุรานและเสี่ยวห้าว เห็นราชันสัตว์จือฉีดวงตาแดงก่ำทันที การต่อสู้ใหญ่กำลังจะเริ่ม ถ้าไม่ใช่หน้าอกที่โผล่ออกมาแสดงว่าเป็นเพศชาย และจะตั้งครรภ์ลูกตัวใหม่ช่วยด้วย